ส่วนงานนิสสัน March นะครับคันนี้เป็นตัวเกียร์ manual นะครับผม เป็นตัวรุ่นประหยัดแล้วก็ตัวนี้มาติดตั้งเป็นปุ่ม OEM เป็นปุ่มแท้นะครับลูกค้าเบิกปุ่มแท้รีโมทที่ได้ก็จะได้ 2 ตัวหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นระบบ Keyless go walkaway นะครับระบบจะล็อกอัตโนมัติเองเมื่อเราเดินออกจากรถนะครับผมขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ตอนนี้ผมสตาร์ทรถเอาไว้นะครับระบบสามารถล็อกอิสระได้ขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับสามารถล็อก คลายล็อก อิสระได้ ครับผมนั่นหมายความว่าเราสามารถล็อกรถจากภายนอกได้ในขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่ให้ มีคนอยู่ในรถหรือว่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับแล้วก็สามารถล็อกประตูจากภายนอกได้นะครับผมเวลาขับขี่ระบบจะล็อกอัตโนมัติให้นะครับผมหลังจากที่ขับขี่เคลื่อนตัวออกไป แล้วก็ จะ ปลดล็อกอีกครั้งหลังจากที่เราดับเครื่องนะครับหรือว่ามีผู้โดยสารลงแล้วก็ขึ้นมาขับใหม่ระบบก็จะล็อกอัตโนมัติให้ทุกประตูนะครับ มีทั้งหมด 5 บานเรา ต่อระบบกันย้อนให้ทั้งหมดนะครับผม รีโมทสามารถสั่งสตาร์ทได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันการสั่งสตาร์ทเนี่ยผมสตาร์ทได้รถกันแล้วกันนะครับอากาศข้างนอกมันร้อนมากตอนนี้แค่เหยียบเบรกนะครับก็สามารถ กดดับได้เลย ถ้าต้องการสั่งสตาร์ทนะครับผม เราจะต้องดึงเบรกมือไว้ก่อนเนื่องจากเป็นระบบ auto เป็นระบบ manual ระบบ manual เราจะต้องดึงเบรกมือไว้นะครับเป็นระบบ safety ของเขาหลังจากนั้นเราก็สามารถกดตัวล็อกค้างเอาไว้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้แค่3 วิระบบก็จะสตาร์ทอัตโนมัติให้ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ดึงเบรกมือเอาไว้นะครับ ระบบก็ไม่สามารถที่จะสตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับ เป็นระบบ Security นะครับผมที่ทำไว้ให้นะครับผมสามารถสตาร์ทได้สั่งดับได้นะครับ เข้ามาก็กดคลายล็อกแล้วก็ขับรถได้เลยนะครับผมได้ความสะดวกสบายนะครับผม อันนี้ผมกดคลายล็อกแล้วนะครับ เราเปิดประตูได้ สามารถขับขี่ได้เลยนะครับ ระบบจะไม่ตัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสั่งสตาร์ทเอาไว้ ระบบล็อกอยู่ มีคนพยายามจะโจรกรรมเข้ามางัดรถเข้ามา ระบบจะดับทันทีนะครับผม นี่คือเป็นระบบ Security ที่ให้มานะครับส่วนคันนี้มาติดตั้งเบิกปุ่มแท้มาให้นะครับผมเป็นปุ่มแท้ของตัว Nissan Almera March Sylphy จะใช้ปุ่มตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผม ก็รีวิวกันสั้นๆไว้แค่นี้นะครับสำหรับตัว Nissan March คันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับ BKK Smart Car Thailand นะครับมีโปรโมชั่นช่วงไหนก็เข้ามาดูแล้วก็ทักไลน์แอดไลน์ OA ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลากันด้วย Nissan March นะครับผม สวัสดีครับ